ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ครัวปึงปังจะมีเมนูมานำเสนอครับสำหรับเมนูวันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับและเป็นเมนูซุปด้วยครับผมจะทานเป็นอาหารเช้าก็ดีจะทานเป็นกับก็ได้ครับสำหรับเมนูวันนี้ก็เป็นเมนูซุปข้นไข่สุกี้ยากี้ครับส่วนผสมของผมก็ง่ายๆครับผมก็มีกระเทียมพริกชี้ฟ้าขึ้นช่ายแครอทหัวหอมต้นหอมเนื้อไก่ที่ผมไปฉีกและน้ำซุปไก่และที่ขาดไม่ได้ไข่ตายแล้ว ผมเลือกขอโทษครับผมเลือกไข่แต่ผมไม่เอาก่อนครับผู้ช่วยผมแย่มากเลยครับเขาเตรียมไม่ได้เรื่องเลยครับเดี๋ยวผมไปตัดเงินเดือนดีกว่าครับแต่ผมไปเอาไข่ก่อนนะครับรอแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 
ผู้ช่วยเราแย่เลยเตรียมของให้เราไม่พร้อมเลย นี่เก็บไข่แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บน้อยไปเอาหลายๆฟองเลยนะ
แล้วจะรู้ได้ไงไข่อยู่ตรงไหนอ่ะ
มันจะมันจะไข่เรี่ยราดของมันไปเรื่อยๆนะ
เอาแล้วจะเดินเหยียบเนี่ย
ไม่เหยียบมันจะสีขาวไข่สีขาวนี่อีกใบหนึ่งอะไรเก็บเลย ไม่พอไม่พอเก็บไหนใบนั่นอีก
ยังไงยังไง
ยังไม่พอไม่พอ ปกติอะนะ จะมาเก็บตอนเช้ามืดอะไข่มันจะเยอะอันนี้มันไข่หลง
คืออะไรไข่หลง
ไข่หลงคือปกติแล้วอะ มันก็จะไข่เป็นเวลาของมันตอนนี้ว่าบางตัวมันหลง อาจจะบางตัวช่วงเช้าเบ่งไม่ออกมาเบ่งตอนบ่ายๆสายๆก็ได้ แต่เป็นส่วนน้อยแต่ส่วนมากแล้วมันจะออกพร้อมๆกันคือ เช้ามืดมาเก็บได้เลยเนี่ยอันนี้ยังอุ่นๆอยู่เลยร้อนๆเดี๋ยวเราจะไปทำซุปโอเคไปไป
เอาเดี๋ยวกระดูกหักปีนี้ดี
มันไล่เรากลับแล้วมันไล่เรากลับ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 
ขาดอะไรมาเนี่ย
มาไล่เรากลับแล้วครบแล้วครบแล้ววันนี้เราทำซุปไข่ข้นจริงๆเลยไปไปดีกว่ามันไล่เรากลับแล้วเรียบร้อยแล้วครับไปเก็บไข่ในเล้าเป็ดเดี๋ยวผมก็จะมาทำเมนูที่ขาดไปส่วนผสมต่อไปตะกี้บอกไม่หมดที่สำคัญส่วนผสมอันนี้ก็คือผมใช้น้ำจิ้มครับสุกี้ยากี้วันนี้สำหรับวันนี้ผมใช้สูตรกวางตุ้งครับใครที่ชอบเผ็ดเราสามารถเปลี่ยนเป็นพริกกะเหรี่ยงก็ได้นะครับเมนูซุปวันนี้ผมไม่ต้องการเผ็ดมากผมต้องการรสกลมกล่อมนะครับผมก็เลยใช้สูตรกวางตุ้งครับพันท้ายนรสิงห์นะครับ ผมจะตั้งกระทะไว้ผมก็จะใส่น้ำมันเล็กน้อย ผมจะผัดกระเทียมให้หอมครับ ผัดกระเทียมให้หอมแล้วก็หัวหอมครับผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็แครอทครับ ผมจะผัดสามสิ่งนี้คือกระเทียมแครอทแล้วก็หัวหอมให้หอมก่อนแล้วก็ผมก็จะใส่น้ำซุปผมผมลงไปครับผม อันนี้เป็นเมนูง่ายๆ ส่วนต้นหอมกับขึ้นช่ายผมจะใส่ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนความร้อนมากไปเดี๋ยวมันจะเหี่ยวแล้วก็เฉาง่ายไปครับผม อันนี้ระหว่างรอน้ำซุปเดือดเดี๋ยวผมจะตอกไข่ลงไปก่อนเพื่อการไม่เสียเวลาครับ อันนี้ไข่ผมสดแน่นอนเลยเพราะว่าอะไรมันยังอุ่นๆเลย <laughs> แต่รู้สึกว่า แปลไข่มานี่รู้สึกบับกรรมยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมคิดว่าตกนรกไม่กลัวนะครับผมกลัวตกงานมากกว่าครับอันนี้ซุปเริ่มเดือดแล้วครับผมก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้ครับใส่ลงไปเลยครับผมสไตล์มันคล้ายๆกับซุปเสฉวนแต่รสชาติจะไม่จัดจ้านเหมือนเสฉวนซุปเสฉวนเนี่ยมันจะออกไปทางจีนเอ่อสไตล์จีนหน่อยๆครับผมส่วนของผมอันนี้คือสไตล์แบบครึ่งควบลูกเอ้ยไม่ใช่เออลูกครึ่งลูกครึ่งดีกว่าครับ เทครับใส่ไปเลยนะครับ มันจะออกออกรสสุกี้อยู่ในนี้เลยครับ อันนี้ผมก็จะใช้ความข้นของมันนี้ ผมก็จะใช้แป้งสำหรับวันนี้ผมใช้แป้งข้าวโพดถ้าเกิดว่าใช้แป้งฮ่องกงก็ได้แต่แป้งฮ่องกงมันจะแพงนิดนึงแต่ข้อดีของแป้งฮ่องกงคือว่าเวลาคนนานๆมันจะไม่คืนตัวหรือจะใช้แป้งมันก็ได้ถ้าใช้แป้งมันเนี่ยมันจะคืนตัวเร็วขึ้นแต่ว่าราคามันจะถูกกว่าแป้งข้าวโพดเลยผมก็เลยเอาแบบราคาปานกลางใช้แป้งข้าวโพดมันจะคืนตัวได้ช้าลงครับอันนี้ผมจะตีแป้งเลยครับผม ความข้นความเหนียวนี่แล้วแต่ชอบครับว่าใครชอบข้นมากข้นมากก็ใส่แป้งเยอะหน่อยข้นน้อยก็ใส่แป้งน้อยหน่อยครับอันนี้เริ่มข้นแล้วครับ อันนี้ผมก็จะเพิ่มน้ำจิ้มอีกหน่อยเพื่อเพิ่มความรสจัดจ้านอีกนิดนึงครับผม เวลาปรุงในน้ำจิ้มแล้วอ่ะไม่ต้องชิมเพราะรสชาติของน้ำจิ้มอร่อยคำไหนคำนั้นครับอันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะหรี่ไฟลงปุ๊บผมก็ใส่ไข่ลงไป ผมก็ค่อยๆใส่ลงไปครับผม จะได้ให้มันเป็นลายเหมือนลักษณะเราทำวุ้นนะครับวุ้นที่มีลายใส่ไข่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายของผมผมก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปครับผม แล้วก็ขึ้นช่ายครับผม อันนี้ก็สามารถจะเป็นเมนูอาหารเช้าก็ได้เป็นอาหารเบาๆครับเป็นอาหารที่ไม่หนักครับ ขั้นตอนสุดท้ายของผมผมก็จะใส่เนื้อไก่ต้มอันนี้วิธีทำของผมคือต้มในน้ำร้อนแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยหลังจากนั้นมันสุกแล้วเราก็มานำมาฉีกก็เป็น เอ่อเนื้อไก่ฉีกครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูนี้ครับ ซุปข้นไข่สุกี้ยากี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูซุปข้นไข่สุกี้ยากี้ครับผมสำหรับเมนูวันนี้อย่าลืมฝากไลค์ฝากติดตามกดแชร์หรือมีปุ่มอะไรช่วยผมตรวจนะครับในครัวปึงปังครับโอกาสหน้าผมจะมีเมนูอะไรมาฝากใหม่ๆอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย